สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสำหรับเพื่อนๆคนที่เกิดวันศุกร์นะคะเจทีจะมาดู guideline ความสัมพันธ์ให้เนาะเป็นรายวันเลยนะคะเจทีนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะตั้งสมาธินึกถึงหน้าตัวเองหน้าเขาคู่กรณีนะคะส่งจิตส่งใจเข้ามาหาเจทีนะคะแล้วก็อย่าไปตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงเนาะ สำหรับใครต้องการ ปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีสามารถกดสามเหลี่ยมจึงเลื่อนมามีลิงก์เจทีนะคะ ก็นะคะ ทักเจทีมาก่อนด้วยนะคะ โอเคนะคะ ไปดูความสัมพันธ์วันศุกร์ของเราดีกว่านะคะเขาจะหวานแหววฟาดฟันกันแค่ไหนนะคะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆของชาววันศุกร์นะคะวันศุกร์ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนะคะหรือจะเลทไปหน่อยเดือนมกรานะคะความสัมพันธ์ของเพื่อนของเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อยนะคะขอดูไพ่ประจำตัวเพื่อนของเราหน่อยโอเคไหมตอนนี้ขอดูหน่อยนะคะในความสัมพันธ์ สี่ดาบ ปกป้องตัวเองเต็มที่ทำไมอ่ะตัวเองไม่อยากได้ความสัมพันธ์นี้หรอวันศุกร์ ไพ่ธาตุลมมาไม่สิงธนูมิถุนตุลกุม Tower นะคะ เหมือนอยากจบความสัมพันธ์เหมือนอยากจบบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ตอนนี้ไม่อยากยุ่งกับใครอ้าวนะคะบางคู่กรณีอาจจะนะคะ อยู่กับความสัมพันธ์เก่าๆไปไหนไม่ได้นะคะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เพิ่งทะเลาะฟาดฟันกันไหมตัวเองขอดูตัวเขาหน่อยสิ ขอดูคนที่เกิดวันศุกร์คนที่มาดีลกับวันศุกร์ของเราหน่อยสิเขาเป็นคนเขาทำอะไรอยู่เขาไป ทะเลาะกันหรือเปล่าคะเนี่ยนะคะคนวันศุกร์ของเราบางคู่กรณีนะคะ อาจจะยังไม่ได้เริ่มความสัมพันธ์คุณอาจจะยังไม่อยากเริ่มความสัมพันธ์ก็ได้เพราะคุณรู้ว่ามันต้องจบเพราะเขามี connection อื่นไหมนะคะ คุณไม่กล้าเข้าไปไหม Tower คุณกลัวความสัมพันธ์นี้ไม่สวยจบไม่สวยไหมกรณีหนึ่งด้วยตัวเขาเป็นสามดาบ นะคะหรือตัวเพื่อนๆของเราไม่โสดหรือต่างฝ่ายต่างไม่โสดคะเนี่ยก็ได้นะคะ ตัวเขารู้สึกเจ็บปวดนะคะรวดร้าวจิตใจถูกทำร้ายนะคะร้อนรนอยู่ตอนนี้คนวันศุกร์ของเรานะคะ สมชื่อกับวันศุกร์เลยนะคะคุณไปเผาเขาไว้สุกไหมเนี่ย มีบางคำพูดบางสิ่งบางอย่างนะคะทำให้เขาเจ็บปวดหรือตอนนี้พวกคุณนะคะเจอปัญหารักซ้ำเศร้านะคะหรือเปล่าเพื่อนๆของเจที ไพ่หนึ่งไม้นะคะเหมือนเขาอยากอยู่คนเดียวต่างฝ่ายต่างอยาก move on ต่างฝ่ายต่างอยากอยู่คนเดียวแล้วนะคะไพ่ take action ขึ้น เขามีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณกับเขา เหมือนเพิ่ง ตัวเขาเหมือนอยากอยู่คนเดียว <coughs> อยากเคลียร์ตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะ take action บางสิ่งบางอย่างหนึ่งไม้นะคะ โอ้โหมีการ take ทั้งคู่นะคะวันศุกร์เกิดอะไรขึ้นขอดูหน่อยค่ะ โอเคนะคะเจทีขอดูอดีตที่ผ่านมาก่อนเนาะไม่เหมือนวันอื่น ขอดูอดีตความสัมพันธ์ของเพื่อนของเราทำไมถึงสงอนสงแง่นแบบนั้นคะ คุณอาจจะไปดีกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของเพื่อนอดีตที่ผ่านมา5ใบ2เหรียญ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ทางไกลนะคะมีความเป็นเพื่อนกันอยู่ มีความห่วงใยอีกฝ่ายหนึ่งแต่อีกฝ่ายหนึ่งเฉย ไพ่ The Star Empress นะคะ เป็นความสัมพันธ์อีกฝ่ายหนึ่งรวยมากนะคะอีกฝ่ายหนึ่งรวยมากและอีกฝ่ายหนึ่งมีฐานะทางการเงินการงานที่ดีนะคะ ไม่สามารถชัดเจนได้หรือในกรณีหนึ่งเป็นมีความหวังแหละแต่มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะเป็นความขออีกใบหนึ่งนะคะโอเคเนาะ แรมไพ่5เหรียญนะคะรักๆเลิศๆ on off off เหมือนจะไปต่อก็ไปไม่ได้นะคะติด สภาวะคุณอาจจะมีคนของคุณหรือเขาอาจจะมีคนของเขาก็ได้แต่ก็ดูสิคะพยายามหอบกันเดินไปนะคะในความสัมพันธ์นี้เป็นรักสามเศร้าเราสองสามคนก็ได้นะคะมีปัญหาเรื่อง ความไม่ชัดเจนนะคะแต่ก็มีความสุขเวลาได้คุยกันเวลาอยู่ใกล้เขานะคะแต่ครอบครองไม่ได้นะคะหรือตัวเขาก็ได้นะคะที่เป็นแบบนี้ โอเคเรามาเข้าไคลแม็กซ์ของเราก่อนนะคะ ความสัมพันธ์นับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีละคะเพื่อนๆของเจที ความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์ของเรานะคะ จะเป็นยังไงนะคะสุกเอาเผากินแบบนี้ไม่ได้ <laughs> จะหันหน้าเข้ามาคุยกันไหมนะคะหรือว่าอย่างไรนะคะ หรือจะคีปไว้แบบนี้ ขอดูความสัมพันธ์ นับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีหรือต้นเดือนมกรานะคะไพ่แปดไม้นะคะ โอ้โหเหมือนจะมีการมาง้องอนหรือมีการมาหานะคะ Ace of Wands นะคะ จะมี เพื่อนๆอาจจะเฉยแต่เขา take action ก็ได้นะคะ ถ้าในกรณีหนึ่งไม่ใช่รักสามเศร้าเราสองสามคนอาจจะมีปัญหาเรื่องคำพูดนะคะ Queen of Pentacles นะคะ มีการง้อกันเกิดขึ้นค่ะตัวเองไพ่ธาตุไฟมาสูงเมษสิงห์ธนูเห็นไหมคะออนไลน์เขาอาจจะเป็นคนต่างไกลต่างชาติต่างศาสนาแล้วมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเจทีเห็นเขาหยิบยื่นบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณ Queen of Pentacles นะคะเนี่ย ตัวเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นนะคะ คือปลอบใจอ่ะเห็นไหมคะการ take action ของเขาคุณจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างในใจเขานะคะแล้วคุณจะมีความสุขนะคะเห็นไหมคะไฟของคิงไฟเนื้อคู่ขึ้นนะคะเป็นคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดในกรณีหนึ่งนะคะ ต่างฝ่ายต่างเห็นไหมคะคนนี้ก็มีคนนี้ก็มีนะคะ เหมือนจะประคับประคองไปอย่างนี้นะคะได้เหรอตัวเอง บางคู่กรณีเป็นรักซ้อนบางคู่กรณีเป็นเจ้านายกับลูกน้องนะคะมีเรื่องงานดีลกันนะคะมีเรื่องผลประโยชน์นะคะมาดูในความสัมพันธ์นี้ด้วยก็ระวังดีๆนะคะเพื่อนๆของเจที ขอดูหน่อยค่ะขอดู King of Pentacles หน่อยค่ะ เขาเหมือน เป็นเจ้านายคุณยังไงไม่รู้นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นช่วงปีใหม่ไหมนะคะ มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมด้วยนะคะ คือการเอาใจแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกโอเคขึ้นนะคะ เหมือนคุณจะไม่ยุ่งกับเขาเลยอะนะคะ ในกรณีที่หรือเพื่อนๆของเรา เขาอาจจะไม่ยุ่งกับคุณก็ได้นะคะหรือเขาจะ take action นะคะเพื่อนๆ เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ เนี่ยเป็นไพ่ของ เขาคิดอยู่ว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไงนะคะ ไพ่สามดาบ พวกคุณอาจจะทะเลาะกันรุนแรงหรือจบลงไปไม่สวยก็ได้นะคะ มีปัญหาหึงหวงก็ได้ นะคะ เจทีเห็นเป็นไพ่สี่ถ้วยแปดไม้นะคะ เขาคิดจะเข้าหาคุณแหละ นะคะไพ่ The Sun นะคะ บางคู่กรณีคุณมีบุตรติดไหม เขาจะเข้าทางบุตรคุณ ถ้าคุณเป็นครอบครัวกันอยู่เลิกร้างกันไปจะมีการกลับมานะคะ โดยที่จะให้การดูแลเลี้ยงดูบุตร เห็นไหมคะ มีเด็กๆ คุณอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ หรือเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งคู่ก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมมีลูกสองคนนะคะ นี่ก็มีลูก The Wheel of Fortune เข้ามานะคะ เจทีเห็นเขาเข้ามาเยอะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ The Fool นะคะ แต่ก็ยัง ไม่ได้สถานะนะคะ แต่ The Sun ขึ้นนะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นหมอ เป็นแพทย์ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ หรือตัวเพื่อนเป็นก็ได้สลับเอา เจทีเห็นมีการแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันอยู่นะคะ แต่ก็ดูนิ่งๆไปไหมนะคะ เพราะว่าไพ่หน้าที่การงานขึ้นมานะคะ มีหน้าที่การงานเข้ามาหาคุณ The Fool เนี่ย ไพ่สามถ้วยนะคะ เห็นไหมคะ มีการเลี้ยงฉลอง การจัดงานสังสรรค์ปาร์ตี้ การชวนไปเที่ยว และ treat แต่ไม่ให้สถานะนะคะ เหมือนเพื่อนๆของเรา judgment ขึ้นนะคะ ก็ดูดีๆด้วยนะคะว่า เขามีคนของเขาไหมเจทีเห็นคุณจะ move on นะคะ ซึ่งเขาไม่ยอมนะคะสำหรับคนรักเก่านะคะ ก็อยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้แหละนะคะ พยายามจะ support เรื่องเงินเรื่องอะไรนะคะ เหมือนเขาคนรักเก่าของคุณเหมือนเขาไปกับคนอื่นแล้วเขาไปไม่รอดนะคะเขาอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค เพราะฉะนั้นเขาอยากกลับมาสำหรับคนรักเก่า เพื่อนๆของเราจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาแล้ว คุณ move on แล้วคุณสวยอะแล้วคุณก็เลี้ยงตัวเองได้แล้วเลี้ยงลูกได้ด้วยสำหรับคนรักเก่านะคะ แต่ก็ยังจะอยากให้โอกาสเขาแหละ แต่เขาเป็น The Fool เขาไม่รับผิดชอบอะนะคะเจทีเห็น judgment คนรักเก่านะคะ ยังไม่ได้ให้สถานะเท่าไหร่นะคะ เหมือนมีระยะอยู่พอประมาณหนึ่งนะคะ แต่ก็ดีลกันอยู่ แต่สำหรับความสัมพันธ์รักซ้อนนะคะ รู้สึกว่าจะ ก็ระวังความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปนะคะ มันเพราะมันผิดนะคะ judgment ขึ้น นะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ย มันจะไม่ค่อยโอเคสำหรับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะคะ คือมัน ไม่มีสถานะนะคะ เพื่อนก็ดูดีๆว่าเขามีคนของเขาไหมนะคะ เนี่ย judgment นะคะ ก็คือ ให้ดูหน้าไพ่แล้วกันนะคะเจทีไม่ judge นะคะ เพราะว่าในกรณีรักซ้อน นะคะ มีสองสามคนเขาก็จะไม่ให้สถานะเพื่อนๆของเราถ้าคุณไปอยู่ มันก็จะตกอยู่ในสถานะ ทรมานนะคะ มีความสุขแต่ความทุกข์มากกว่า ก็ระวังด้วยนะคะ ให้เขาเคลียร์ตัวเองก่อนเนาะ สำหรับกรณี คุณมีคนของคุณเขามีคนของเขานะคะ เหมือนจะกลับมาแต่ก็ไปอีกนะคะ แต่สำหรับกรณีว่าต่างคนต่างไม่มีใครนะคะ เป็นความรักที่เพิ่งจบกันไปก็มีการกลับมาง้องอนแหละเห็นไหมคะเนี่ยนะคะมีการงอนมีการชวนไปดื่มปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ เหมือนจะมีการ take action สรีระนะคะสำหรับคนรักเก่านะคะ ก็ระวังนะคะขอดูหน่อยนะคะว่าให้ความสัมพันธ์นี้ให้ระวังอะไรอีก ระวัง กรณีรักซ้อนเนาะ Hermit นะคะ ดูดีๆนะคะไพ่ขึ้นเตือนนะคะก่อนระวังอะไร Hermit The Magician สำหรับคนรักเก่าเขาจะกลับมานะคะ มาทำให้ความรักมันดีขึ้นสำหรับคนวันศุกร์ของเรา ไพ่ Hierophant นะคะไพ่แต่งงานขึ้น ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาได้ นะคะเขาจะกลับมานะคะ ขอคืนดีกับเพื่อนเราอะไรอะ อะไรอะ Strength เห็นไหมคะระวังนะคะ18บวกไวมากนะคะ แล้วก็ control นะคะเขายอมคุณนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่ม Lover เนี่ยไพ่ขึ้นเตือนนะคะ ก็คือความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะเป็นรักซ้อนหรือรักไม่ถูกต้องก็ได้สำหรับกรณีที่เขามีคนของเขาหรือคุณมีคนของคุณอยู่นะคะ ก็พยายามเคลียร์ตัวเองด้วยนะคะเพื่อน ให้ชัดเจนก่อนค่อยมาดีลกับเขานะคะก็จะได้ไม่ผิดเนาะเพราะความสัมพันธ์มันจะ18บวกไวมากนะคะ เพราะฉะนั้นมันทรมาน คุณจะเป็นไปเป็นตัวเลือกหรือคุณไปทำให้เขามาเป็นตัวเลือกมันก็ไม่โอเคสำหรับเขาแหละนะคะ ไพ่ Hermit ราศีกันย์ขึ้นนะคะ Hierophant ราศีพฤษ Strength ราศีสิงห์ Lover ราศีเมถุนไพ่รักขึ้น ถึง5ใบไพ่เตือนนะคะ คุณรักกันคุณเป็นเนื้อคู่กันแหละ แต่เป็นเนื้อคู่ที่ยังไม่ใช่เวลาของคุณสำหรับกรณีรักซ้อน ขอดูหน่อยเขาคิดยังไงกับเพื่อนของเราตอนนี้ มีหน้าคุณอยาก move on ก็คุณก็คือคนที่เขาตามหานะคะ คือคนที่ใช่สำหรับเขา นะคะ คุณคือปาฏิหาริย์ที่เขาได้เจอนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณมี passion people นะคะตัวกับเขาวันศุกร์คุณวันศุกร์ ถอยก่อนนะคะ ถ้าคุณมีคนของคุณหรือถ้าเขามีคนของเขา แต่ถ้าไม่มีนะคะ ก็ระวังการใช้อารมณ์นะคะ เพราะอารมณ์เยอะมากนะคะ ผู้หญิงที่โชคดีที่ได้เจอเขาประมาณนี้นะคะ เป็นผู้หญิง is safe เขาอยากดูแลคุณนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไหม เขาถึง ต้องกักกันตัวเองออกไปก่อนหรือตัวคุณก็ได้นะคะ เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ผิด ขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะ Sympathy เคมีตรงกัน พวกคุณเคมีตรงกันนะคะ อาจจะได้อยู่กันในบั้นปลายนะคะณตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ก็ถอยก่อนฮันนีมูนนะคะ จะได้ไปเที่ยวกันนะคะ ในอนาคต True Love ต่างฝ่ายต่างรักกันต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันเป็นรักที่บริสุทธิ์ถอยออกมาก่อนนะคะ ถ้ามันบริสุทธิ์เนาะ อย่าโกหกซึ่งกันและกันนะคะจับผิด มีการจับผิด มีการหวาดระแวงซึ่งในไพ่กองนี้อยู่ เหมือนไม่มีความเชื่อใจอยู่ นะคะ แต่ก็รักกันนะคะ แต่ก็มักจะมีเรื่องปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย ก็ระวังนะคะไพ่แนะนำเนาะเขาก็รักคุณคุณก็รักเขาต่างฝ่ายต่างอยากดูแลซึ่งกันและกันอยู่ อันนี้อยู่ที่เพื่อนเพื่อนของเราว่าจะดีกว่าเขาได้ประมาณไหนเจที guideline ให้ประมาณหนึ่งสำหรับคนวันศุกร์ของเราเนาะ Jt ไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันในช่องนี้ Jt 459 สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ